กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลขวาวที่เคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการนายกเทศมนตรีพบประชาชน วันนี้ตรงกับวันที่ 9 มิถุนายน พ.ศ. 2568 พี่น้องครับ งานบุญงานใหญ่ประเพณีบุญบั้งไฟบ้านขวาวประจำปี พ.ศ. 2568 เพิ่งจะเสร็จสิ้นลงเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา ในนามเทศบาลตำบลขวาวขอขอบพระคุณคณะกรรมการจัดงานกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตรหน่วยงานสถานศึกษา ผู้ให้การสนับสนุนการดำเนินงานตลอดจนพี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวงานบุญบั้งไฟในปีนี้ ทุกสิ่งสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยด้วยดีนำความประทับใจไม่มีวันลืม ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านจากใจมาณโอกาสนี้ครับ พี่น้องครับในห้วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมามีกิจกรรมโครงการที่ดำเนินงานเสร็จสิ้น มีดังต่อไปนี้ครับ
งานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจัดโครงการป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์การกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ป้องกันโรคไข้เลือดออก พร้อมทั้งลงพื้นที่ฉีดพ่นหมอกควันกำจัดยุงลายทั้ง 16 หมู่บ้าน ครอบคลุมทุกพื้นที่ในตำบลขวาว วันที่ 22 พฤษภาคม นายศักดิ์ศรีเนืองแก้ว นายกเทศมนตรีตำบลขวาว พร้อมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าฝ่าย พนักงานเจ้าหน้าที่เทศบาล ร่วมกิจกรรมในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชา ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ของทุกปี มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนได้เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ ก่อให้เกิดความรักความหวงแหนในทรัพยากรป่าไม้ โดยมีกิจกรรมปลูกต้นไม้จำนวน 100 ต้น เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับป่าชุมชนดงยาง บ้านโนนยาง ตำบลขวาว อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด และเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม นายศักดิ์ศรีเนืองแก้วนายกเทศมนตรีตำบลขวาว นำพนักงานเทศบาลเจ้าหน้าที่ทุกกองฝ่าย ร่วมกิจกรรมล้างทำความสะอาดตลาดสดเทศบาล เพื่อยกระดับมาตรฐานตลาดให้เป็นตลาดสดน่าซื้อและอาหารปลอดภัย โดยได้ดำเนินการทำความสะอาดล้างพื้นตลาดฆ่าเชื้อโรคกำจัดกลิ่น ฉีดพ่นน้ำยากำจัดแมลงวัน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค พร้อมนี้ท่านนายกเทศมนตรีได้กำหนดนโยบายมอบหมายภารกิจ ให้ล้างทำความสะอาดตลาดสด เป็นประจำสัปดาห์ละ 2 ครั้ง ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดี ตามหลักสุขาภิบาลที่ถูกต้อง ภารกิจดำเนินการซ่อมแซมถนนลูกรังที่เป็นหลุมเป็นบ่อ ให้พี่น้องประชาชนสามารถสัญจรไปมาได้อย่างสะดวกในช่วงฤดูฝน ยังมีภารกิจประจำวันในการแก้ไขปัญหาไฟฟ้าส่องสว่างที่ชำรุดเสียหายในหมู่บ้าน และภารกิจซ่อมแซมแก้ไขปัญหาประปาแตกรั่วในทุกจุดที่ได้รับแจ้งจากพี่น้องประชาชน พร้อมนี้งานกิจการประปากองช่าง ได้ดำเนินการตรวจสอบคุณภาพน้ำประปา โดยใช้เครื่องมือภาคสนามชุดทดสอบคลอรีนณแหล่งผลิตน้ำประปาทั้ง 9 หมู่บ้าน โดยได้ดำเนินการสุ่มตรวจอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งผลจากการตรวจสอบคุณภาพน้ำประปาดังกล่าว อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ประชาชนสามารถใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคได้ และให้ผู้ใช้น้ำมีความมั่นใจในคุณภาพน้ำประปาที่ใช้อยู่ว่ามีความสะอาดและปลอดภัย
โอเคครับผม
ครับและนั่นคือกิจกรรมและโครงการที่ได้ดำเนินการในห้วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา และมีอีกหนึ่งโครงการที่ดำเนินการแล้วเสร็จ นั่นคือโครงการก่อสร้างถนนคสลสายดอนเต่าไห ดอนบ้าน ทุ่งป่าจาน บ้านขวาวขณะนี้ได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อย และอีกหนึ่งข่าวดีของพี่น้องประชาชนตำบลขวาว คือเทศบาลตำบลขวาวได้รับการจัดสรรงบประมาณ อุดหนุนเฉพาะกิจจำนวน 9,900,000 บาท ในการบริหารจัดการน้ำสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือสนทช ท้ายที่สุดนี้กระผมขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตำบลขวาว ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ จงดลบันดาลประทานพรให้ทุกคนทุกท่าน มีสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง คิดหวังสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการครับ สวัสดีครับ